อือหือ อย่างเอาวะ โกฮังแม่ง comeback ว่ะ อย่างเอาวะเฮ้ย ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผม God of Mon วันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว Dragon Ball Super Super Hero นะครับ เป็น movie Dragon Ball ลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็น movie ของ Dragon Ball เนี่ยที่ออกฉายประจำปีนี้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมได้ไปดูมาแล้วนะครับ ส่วนใครที่ดูมาแล้วเนี่ยผมก็ยินดีด้วยครับ <laughs> ยินดีที่คุณได้ไปดูนะครับผม เพราะว่าผมอยากจะบอกเลยว่า Dragon Ball ประจำปีนี้เนี่ยมันแบบ สุดยอดมากเลย คุณพลาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าคุณเป็นแฟน Dragon Ball เนี่ย ก็ผมเนี่ยจะมารีวิวแบบบ้านๆเลยนะครับ แบบรีวิวตามความรู้สึกผมเลยที่ผมได้เข้าไปดูเนี่ย ผมก็บอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยรู้สึกสนุกนะ แล้วก็รู้สึก enjoy กับ movie ภาคนี้มากเลย ผมรู้สึกดีใจนะครับที่ได้เห็นแบบโกฮังเนี่ย โกฮังเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชื่นชอบเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับในดราก้อนบอลเนี่ย โกฮังเนี่ยสำหรับผมเนี่ยเป็นตัวละครที่เท่แล้วก็แบบ มันดูแบบเท่มากเลยเออ เออโดยเฉพาะเนี่ยภาพจำของโกฮังในภาคเซลเกมนะครับ ได้เห็นการที่ผมได้เห็นแบบซูเปอร์ไซย่าขั้นสองของโกฮังเนี่ย มันรู้สึกมันเท่มากเลยครับ มันมีเสน่ห์มากเลย หลังจากนั้นเนี่ยบทของโกฮังเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะจืดจางเอามากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าบทพี่แกเนี่ยจะระทมไปขนาดไหนนะครับ โดยในภาคบูเนี่ยก็เหมือนว่าเหมือนว่าพี่แกเนี่ยบทเนี่ยจะโหดนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยบทมันก็แบบอื้อหือมันทำไมมันบัดซบขนาดนี้วะ เออ เหมือนว่าแกเนี่ยเหมือนจะเก่งนะครับ เหมือนได้แบบร่าง ultimate มาอย่างเงี้ย แต่ก็โดนเขียนบทให้แบบ อื้อหือแบบแพ้โง่ๆเลยโอ้โหย มาในภาคเอ่อซูเปอร์นะครับ ก็ <laughs> ก็โดนแบบ nerf แบบให้แบบสู้แบบแม้กระทั่งลูกน้องของฟรีเซอร์เนี่ยไม่ได้เลย แล้วก็โดนฟรีเซอร์เนี่ยกระทืบ ผมเห็นแล้วเนี่ยปวดใจมากๆเลย มาในภาคศึกประชันพลังเนี่ยก็บทก็ มันก็แบบมันก็มีบทอะครับ แต่ว่ามันแบบมันไม่ได้เด่นแบบ มันก็ยังแบบอยู่ภายใต้เงาของโกคูเบจิต้าเออ บทมันก็ยังไม่ได้เด่นอะไรมากเลยนะ แต่มาใน movie นี้เนี่ยผมได้เห็นแบบเออโกฮังเนี่ยเขากลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งเขาได้ออกมาเฉิดฉายอีกครั้งหนึ่งโอ้โหผมเนี่ย ตอนผมดูในโรงเนี่ยผมรู้สึกไม่เบื่อเลยนะเออเนื้อเรื่องแบบเรื่อยๆมากเลยครับเนื้อเรื่องแบบลื่นไหลมากๆเลย ผมดูแล้วเนี่ยรู้สึก ตื้นตัน รู้สึกแบบ อิ่มแบบอิ่มใจอ่ะ อิ่มอกอิ่มใจมากๆเลย การที่เราเนี่ยได้เห็นตัวละครที่เรารักเนี่ย ตัวละครที่เราชื่นชอบนะครับ กลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่ง นะ เออ มันรู้สึกแบบ รู้สึกแบบ อธิบายไม่ถูกครับ มันแบบ มันรู้สึกตื้นตันในในอกนะครับ เออ มาพูดถึงในงานภาพนะครับ ก็ใน movie นี้เนี่ยก็จะต่างจาก movie ที่ผ่านมานะครับ เขาเนี่ยจะใช้แบบภาพ สาม ดี นะครับผมใน movie นี้นะครับ ก็ก็ต้องขอบอกเลยว่างานภาพนี้เนี่ยมันแบบคือดี ไม่แบบไม่ไม่รู้ว่าจะติตรงไหนดีครับ มันดูลื่นไหล มันดูแบบสวยอะเออ นะ งานภาพเนี่ยคือผ่านเลย ผมเนี่ยให้สิบเต็มสิบนะครับ งานภาพเนี่ย มาถึงแบบฉากแอคชั่น ฉากต่อสู้เนี่ยก็ก็ ก็ยังคงมาตรฐานของดราก้อนบอลครับ ก็คือแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อม เออ ก็สนุกนะครับสไตล์ดราก้อนบอล ฉากต่อสู้เนี่ยดูไม่น่าเบื่อเลยครับ ผมเนี่ยดูแบบ ฉากต่อสู้เนี่ยคือดูลื่นไหลมากๆเลยนะครับ ก็ในสำหรับ movie นี้เนี่ย ผมก็แบบไม่รู้จะพูดอะไรละ คือแบบคือดีอ่ะเออ อยากให้ทุกคนเนี่ยไปดูแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับ ไปแบบ เออ แล้วก็พูดถึงอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ก็คืองานพากย์นะครับ ก็งานพากย์เนี่ย ผมดีใจนะครับที่แบบ พี่จูเนี่ยได้กลับมาพากย์โกฮังอีกครั้งหนึ่ง คือพี่จูเนี่ยเขาแบบพากย์บทโกฮังได้แบบดีมากเลยเออ ผมรู้สึกดีใจนะที่แบบพี่จูเนี่ยได้กลับมาพากย์เออโกฮังอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ เสียงแบบ โกคูเนี่ยผมก็แบบเออ มันเป็นเป็นเสียงน้าต่อยเซมเบ้อะแต่ผมเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบ โตมากับเสียงของน้าหนึ่งนะครับ เออ ผมเนี่ยอยากให้แบบเอาน้าหนึ่งมาพากย์มากกว่านะ แต่ว่าเสียงน้าต่อยเนี่ยก็ก็ดีครับ ไม่ได้แย่นะครับ แต่ในใจเนี่ยผมอยากจะได้แบบน้าหนึ่งเนี่ยกลับมาพากย์มากกว่านะ ส่วนเบจิต้าเนี่ยก็เป็นนักพากย์คนใหม่นะครับ เสียงเนี่ยคือคือเหมาะครับ เหมาะมาก แต่ผมไม่บอกนะว่าใครพากย์ ไป ไปดูในโรงแล้วก็แบบไปฟังเอาเองนะครับ ว่าเป็นเสียงใครเนี่ย นะครับ ถ้าอยากรู้เนี่ยต้องต้องไปพิสูจน์ในโรงเองครับผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิว Dragon Ball Super Super Hero โดยใน Movie Dragon Ball เรื่องนี้เนี่ยผมขอให้คะแนนไปที่ สิบเต็มสิบไปเลยครับ ไม่รู้จะหักตรงไหนแล้ว ถ้าคุณเป็นแฟน Dragon Ball เนี่ยแล้วมาดู movie นี้เนี่ย ผมบอกเลยครับว่าคุณไม่ผิดหวัง คุณจะรู้สึกแบบตื้นตันไปกับมัน คุณจะรู้สึกแบบ สนุกไปกับมันนะครับ ซึ่ง ตัวผมเนี่ยที่เป็นแฟนเดนตาดราก้อนบอลเนี่ยก็คือแบบฟินอ่ะเออโอ้ยแบบฟินแบบอื้อหือ ดูเนี่ยผมนี่ดูในโรงเนี่ยผมเนี่ยแทบจะกรี๊ดลั่นโรงเลยเออ โอเคครับก็จบแล้วครับสำหรับการรีวิวในคลิปนี้นะครับ ก็ใครที่ดูแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ